อีกหนึ่งซีรีส์ที่คนขอมาเยอะมากอีกแล้ว F E A R หรือว่า F E A R เกมดังจากในอดีตอีกเกมที่ผมเห็นผ่านตามมาบ่อยมาก แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลองเล่นสักที วันนี้ก็ประจวบเหมาะเลย มีคน request เข้ามาบวกกับช่วงเวลาที่เกมนี้มันลดหนักๆพอดี ผมก็เลยไปจัดมาให้เลยทั้งเซต แต่ยังไงก็อาจจะขอทำสลับสลับกับเกมอื่นบ้างแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งทวงภาค สอง ในคอมเมนต์กันแล้วกัน แต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าเกิดไม่นับเรื่องที่หลายๆคนร้องขอให้ทำรีวิว Fear ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมสนใจอยากจะลองทำมานานแล้ว ที่อยากจะลองไม่ใช่อะไรเลย แค่อยากจะรู้ว่าเขาจะเอาเกมผีมารวมร่างกับเกม shooting ได้ยังไง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่คนที่กลัวผี ดังนั้นถ้าเกิดผมบอกว่าเกมนี้มันไม่น่ากลัวเลยก็อย่าว่ากัน เพราะยังไงสิ่งที่ผมกลัวจากการเล่นเกมผียังไงมันก็ไม่ใช่ผี แต่มันคือแสงสีฟ้า แน่นอนว่าตัวช่วยของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือแว่น Ophtus รุ่นใหม่นั่นเอง ซึ่งสำหรับ Ophtus ตัวนี้จะมีชื่อว่า Falcon เป็นหนึ่งใน ห้า รุ่นใหม่ในตระกูล Exol Stainless Steel สำหรับแว่นรุ่นใหม่นี้ทาง Ophtus ได้ใช้วัสดุพรีเมียมที่สามารถถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อต ใครที่ได้ดูไลฟ์ล่าสุดของผมไป คุณก็น่าจะได้เห็นแว่นตัวนี้กันไปแล้วนะครับว่ามันดูหรูแค่ไหน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันใส่ค่อนข้างสบายมาก จะใส่ทำงานก็ดีหรือจะใส่ไปเที่ยวเล่นข้างนอกก็ยังได้ แน่นอนว่าตลอดการทำรีวิวตัวนี้ผมก็ใส่อยู่มันใช้ดีมาก ถ้าเกิดใครที่สนใจแว่นรุ่นใหม่ทั้ง ห้า ตัวนี้ ทาง Ophtus จะเริ่มเปิดขายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และก็พิเศษในช่วงเปิดตัว มีส่วนลดพิเศษถึง สามร้อย บาท และถ้าคุณใช้โค้ด Tosherorock คุณก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย บาท ที่สำคัญเลยคุณจะได้ลุ้นรางวัลใหญ่อย่างเครื่องเกม PlayStation ไฟว์ อีกด้วย อย่าลืมนะครับ เกมผีเราต้องดูแลตัวเอง แต่ถ้าเกิดมันเป็นแสงสีฟ้า Ophtus เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เอาล่ะ ก็ขายของกันไปพอประมาณแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ F.E.A.R ที่ผมไปลองเล่นมา ผมไปเจออะไรมาบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับเนื้อเรื่องของ F.E.A.R จะเล่าถึงมนุษย์ทดลองที่มีชื่อว่าแพ็กตันเฟสเทล เขาคือมนุษย์ที่สามารถใช้พลังจิตได้ ซึ่งมาจากการทดลองของบริษัทที่มีชื่อว่า Amersham Technology Corporation จุดประสงค์ก็คือใช้พลังจิตนั้นเป็นตัวกลางเพื่อควบคุมเหล่าทหารโคลนนิ่งที่มีทั้งพละกำลังและก็ไม่รู้จักเหนื่อยหรือว่าความกลัว แต่อยู่มาวันหนึ่งแพ็กตันก็ได้ใช้พลังจิตที่มีควบคุมเหล่าทหารโคลนนิ่งในการเข้าควบคุมบริษัท และก็สังหารเหล่าบุคลากรจนหมดก่อนที่จะหนีไปเราคือ Point Man หนึ่งในสมาชิกของหน่วย F.E.A.R หรือในชื่อเต็ม First Encounter Assault Recon นี่คือหน่วยลับพิเศษที่ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อใช้ในการตอบโต้ภัยคุกคามที่เหนือธรรมชาติโดยเฉพาะ แน่นอนว่าภารกิจในครั้งนี้ก็คือออกตามล่าแพ็กตันชายผู้มีพลังจิตที่กำลังทำการหลบหนี และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ F.E.A.R นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ผมบอกเลยว่ามันน่าสนใจแต่ก็ซับซ้อนชิบเป๋งในช่วงแรกเกมมันจะปูเรื่องมาเลยว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากวิทยาศาสตร์ แต่พอเล่นไปสักพักผู้เล่นก็อาจจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ที่เราเจออยู่เนี่ยตกลงมันวิทยาศาสตร์หรือว่าไสยศาสตร์กันแน่ ในช่วงแรกที่เราจะได้เห็นภาพหลอนอยู่ตลอดเวลา เราก็อาจจะเข้าใจไปว่ามันเป็นพลังจิตของแพ็กตัน แต่กับเด็กผู้หญิงชุดแดงนี่ล่ะคืออะไร นี่แหละจุดเริ่มต้นของความน่าสนใจในเกมนี้เลย แต่ก็ซวยหน่อยที่การเล่าเรื่องหรือว่ารายละเอียดของเกมนี้มันแทบจะไม่เปิดเผยอะไรทั้งนั้น ผมพยายามเสพเรื่องราวพยายามหาข้อมูล แต่มันก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยสักอย่าง อะไรที่พอทำให้เรารู้เรื่องราวได้ มันก็เป็นแค่บทสนทนาสั้นๆ ไม่ก็เป็นแค่รายละเอียดข้อความเล็กน้อยที่ได้จากรายละเอียดของภารกิจ คือมันแทบจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นเลย ก็ไม่แปลก ถ้าเกิดคุณพยายามเล่นไปจนจบแล้ว คุณจะงงแดกเหมือนกับผม ผมก็เลยไปหาข้อมูลในเน็ตมาก็เลย อ๋อ ถ้าเกิดอยากจะ get อะไรหลาย ๆ อย่างในภาคนี้จะต้องไปเล่นต่อในภาค สอง ดังนั้นถ้าเกิดคุณเล่นภาคนี้แค่อย่างเดียว ก็ไม่แปลกเลยที่คุณจะไม่ get อะไรเลยตลอดทั้งเกม ประมาณว่าถ้าเกิดคุณตกหลุมพรางเกิดสนใจในเนื้อเรื่องขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าคุณต้องควักเงินไปซื้อภาค สอง มาเล่นด้วยนั่นเอง นี่สินะที่เขาเรียกว่าเหยื่อการตลาด มาดูกันต่อที่การนำเสนอ F.E.A.R จะถูกนำเสนอด้วยแนวเกมแบบ First Person Shooter ที่เรียบง่าย แต่ในบางครั้งตัวเกมก็จะแฝงไปด้วยฉากหรือว่าเหตุการณ์ที่เกือบจะกลายเป็นเกม Horror ไปเลยเหมือนกัน แต่ถ้าจะถามว่านี่คือเกมที่น่ากลัวเลยไหม ก็อย่างที่ผมบอกอะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าจะมองว่าเป็น action horror ผมก็ว่าไม่ หรือถ้ายิ่งจะมองว่าเป็น Survival Horror หรือ Real Horror ก็ยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณทนกับฉากโหดๆหรือว่า jump scare นิดๆหน่อยๆได้ คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆ ในส่วนนี้ถ้าจะให้ผมอธิบายมันก็คือเกม shooting ธรรมดาที่มีบรรยากาศมืดๆทั้งเกมนั่นแหละ แต่ทีนี้มาดูไฮไลท์หรือว่ามาสคอตของเกมนี้กันบ้าง นั่นก็คือเด็กสาวที่ตามหลอกหลอนเราทั้งเกม หรือที่ใครหลายๆคนรู้จักเธอในชื่อของอันมา ในทีแรกผมก็มโนไปต่างๆนานาว่าเราเคยไปทำอะไรให้เธอหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วเธอแค่พยายามอยากจะบอกใบ้อะไรเราให้สักอย่างใช่ไหม สุดท้ายก็คือไม่รู้ครับ แต่ก็ยังอุตส่าห์ทิ้งอะไรให้ไปติดตามต่อในภาค สอง เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่ง spoil กันละกัน ขอผมลองเล่นดูก่อน แต่ถ้าเกิดจะถามว่าเธอน่ากลัวไหม ผมก็ว่าไม่ ทั้งอันมารวมไปถึงแพ็กตัน มันจะโผล่มาเป็นฉากสั้นๆ ไม่ได้ทำอะไรให้เราตกใจเยอะ อย่างมากก็แค่เดินผ่านกล้องให้เราหลอนนิดหน่อย หรือบางทีก็อาจจะเป็นเหตุการณ์สั้นๆที่เราจะต้องเดินหนีเธอแบบเล็กๆน้อยๆ จริงๆก็คือผิดหวังอ่ะ อุตส่าห์คาดหวังไว้เยอะเพราะเห็นว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก The Ring แต่พอเจอตัวจริงก็ผิดหวังที่มันไม่น่ากลัวเท่าที่ผมคิด ดังนั้นย้ำอีกครั้งกันละกันว่าเกมนี้คนที่กลัวผีก็เล่นได้ แต่สิ่งที่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดเด่น แต่มันดันเด่นซะงั้น นั่นก็คือเหล่า เอ ไอ ศัตรูที่เป็นทหารโคลนนิ่ง ถึงพวกมันจะไม่ได้น่ากลัวในแบบวิญญาณขนหัวลุกอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของศัตรูหรือว่าอุปสรรคก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลย จริงๆ คือผมตกใจกับทหารพวกนี้มากกว่าเจอผีอันมาอีกนะ โผล่มาแบบ jump scare ทีไรคือสะดุ้งไปสักพักเลย ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นศัตรูที่น่ากลัว ผมอวยเลยก็แล้วกัน เท่าที่ผมเคยเล่นเกม เอฟ พี เอส มา นี่คือ เอ ไอ ศัตรูที่ดีที่สุดแล้ว พวกมันอึด ยิงแม่น รู้จักถอย รู้จักกระจายกำลัง รู้จักการเข้าปะทะถ้าเกิดได้เปรียบ แถมมีการกดดันไม่ให้เราออกมาจากที่กำบัง แล้วก็ส่งเพื่อนไปบวกเราในระยะใกล้ คือมีเกมไหนบ้างอะที่จะได้เห็นศัตรูโดนเราไล่ยิงแล้วมันกระโจนหลบกระสุนไปด้านหลังหน้าต่าง แล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถออกไปสดกับพวกมันได้แม้ว่าเราจะทำอะไรได้มากกว่าก็ตาม อาจจะมีบ้างที่เราอาจจะเจอพวกมันมีพฤติกรรมแปลกๆ แต่มันก็เป็นส่วนน้อยจริงๆ คือการจะเล่นเกมนี้เราต้องจริงจัง gaming ระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดเล่นแบบชิวๆผมว่าไม่ผ่านนะเกมเนี้ยแถมศัตรูในเกมนี้ก็ไม่ได้มีแค่ทหารโง่ๆ เล่นไปสักพักเราก็จะเจอพวกหายตัวได้ พวกหุ่นยนต์หรือแม้แต่พวกโดรน ซึ่งไอทหารโคลนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ง่าย ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดไม่ไหวกด Easy ไปเลยก็ไม่น่าเกลียด ผมลองห้าวกด Hard ดู สรุปเล่นไม่ไหวต้องลดลงมาเป็น Medium แต่กับ Medium ก็ใช่ว่าจะเล่นได้สบาย ตายยับจนหัวร้อนไปเหมือนกัน แต่ในทางกลับกันใครที่ชอบเกมยาก เอ ไอ ไม่โง่ไม่กากทำอะไรเหมือนกับคนจริง ผมบอกเลยว่าเนี่ยแหละเกมที่คุณกำลังตามหาเลย โดยรวมแล้วนี่คือเกมที่นำเสนอออกมาได้ค่อนข้างเรียบง่าย มันคือเกม shooting ที่เราจะได้ยิงต่อสู้กับพวกทหารหรือศัตรูที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ คือถ้าเกิดไม่นับเรื่องความ horror หรือความลึกลับที่แฝงมาในเกมนี้ ผมก็มองว่าเกมนี้ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ความสนุกในการยิงต่อสู้กับบอท pure ๆ ไม่แคร์ความเยอะหรือว่าความหลากหลาย ผมก็มองว่าเกมนี้นำเสนอเรื่องนี้ได้เข้าท่าอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน มาดูกันต่อที่ gameplay อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่มันคือเกม shooting ธรรมดาเกมหนึ่ง เพียงแค่ว่าความเป็น shooting ในเกมนี้มันอาจจะยากไปสักหน่อย ดังนั้นมาดูกันว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเราไม่ใช่ super soldier ไม่มีพลังวิ่งไว ไม่มีพลังอึดถึกทน ดังนั้นความเป็น shooting ในเกมนี้มันก็จะเน้นไปในเรื่องชั้นเชิงซะเป็นส่วนใหญ่ เราต้องมาดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเจอศัตรูเยอะจะปาระเบิดใส่ดีไหม หรือจังหวะไหนจะ stealth ก็เอาสักหน่อยแม้มันจะเสี่ยง หรือฉากไหนที่ต้องยิงเราก็ต้องมองหาที่กำบังเพื่อฉายิง แล้วก็รู้จักถอยในจังหวะที่เหมาะสม การ peek and fire ซ้ายขวาแบบใน พับจี ผมไม่คิดเลยว่าผมจะต้องมาทำในเกมนี้ คุณเชื่อไหม ถ้าเกิดคุณไม่ทำให้คล่องในเกมนี้ คุณอาจจะแทบเล่นไม่ได้เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกอะว่าศัตรูในเกมนี้มันยิงแม่นแถมอึดโคตร การเข้าปะทะกับพวกมันแบบสองต่อหนึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะยิงชนะพวกมันได้ อย่าว่าแต่สองต่อหนึ่งเลย ถ้าเกิดเจอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมันได้ยิงเราก่อน เราก็อาจจะแพ้มันก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ประโยชน์จากความสามารถเราให้เยอะที่สุดนั่นก็คือพลัง slow motion การ slow motion ไม่ใช่เป็นแค่การทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงการหลบกระสุนที่กำลังพุ่งเข้ามา หรือแม้แต่การกด med kit ที่เราอาจจะกดไม่ทันในจังหวะที่เรากำลังบวก คือถ้าเกิดใช้คล่องใช้ตรงจังหวะเกมมันก็จะง่ายขึ้นเป็นกองเลย ผมลองพยายาม challenge ตัวเองไม่กดพลัง slow ดู ไม่ถึงสองนาทียอมแพ้แล้วเล่นไม่ไหว แล้วนอกจากชั้นเชิงในการเล่นแล้วทรัพยากรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ทรัพยากรในเกมนี้ก็อย่างเช่นกระสุนปืน คือในเกมนี้เราจะสามารถติดอาวุธได้แค่สามชนิดเท่านั้น และถ้าเกิดเราเล่นแบบหวงอาวุธไม่ยอมทิ้งไปใช้อันอื่นเลย อยากจะใช้แค่อันที่ชอบเท่านั้น คุณก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์กระสุนหมดในยามจำเป็น คือไม่ใช่ว่ากระสุนในเกมนี้มันน้อย มันมีให้เยอะมาก แต่ศัตรูมันอึดมากแม้ว่าเราจะพยายามเล็งยิงที่หัว ผมเจอมาแล้วกระสุนปืนหมดทั้งสามกระบอกแล้วก็หาเก็บไม่ได้ทำเอาเล่นแทบไม่ได้เลยทีเดียว ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดฉากไหนเจอปืนไหนตกเยอะๆก็เอาปืนนั่นแหละ พวกปืน เอ อาร์ หรือว่า submachine gun ทั้งหลายที่ศัตรูใช้เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วเพราะกระสุนเยอะดี แล้วก็เรื่องยาเนี่ยพยายามใช้แบบ safe หน่อย ถึงมันอาจจะมีหลายฉากที่มันมี med kit ให้เราฟาร์มเยอะมาก แต่พอเจอกับเหตุการณ์จริงที่ต้องสู้ ยาที่เราฟาร์มมาทั้งหมดก็อาจจะไม่พอใช้ในยามจำเป็นก็ได้ เพราะมันดุเดือดเหลือเกินการต่อสู้แต่ละทีเนี่ยถึงเราจะพยายามออกสำรวจแค่ไหนก็ตาม ผมก็บอกเลยว่ามันยังไม่พอหรอกถ้าเกิดเรายังไม่มีชั้นเชิงของเกม shooting แต่ก็ไม่ใช่ว่าการออกสำรวจมันจะไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะนอกจากพวกยาแล้ว เราก็อาจจะเจอพวกไอเทมที่ทำให้พลังชีวิตหรือว่าพลัง slow motion ใช้ได้เยอะขึ้น จริงๆ ตรงนี้มันก็เป็นข้อดีแหละ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น คือเกมไม่ได้ต้องการแค่ชั้นเชิงในการเล่น แต่การบริหารทรัพยากรก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ โดยรวมแล้วถ้าเกิดมองให้ความเป็น shooting มันคือเกมสนุกเลย การได้ยิงการได้สู้แบบสมจริงไม่มีความเป็นยอดมนุษย์แบบเกมสมัยใหม่ ปืนต่อปืน กระสุนต่อกระสุน ถึงเราจะมีตัวช่วยอย่างพลัง slow motion แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เกมมันง่ายเกินไป แถมยิงกันแต่ละทีมันก็เป็นอะไรที่ควันโขมงเร้าใจอย่างกับอยู่ในสงครามย่อยๆเลย แม้ว่าเกมจะแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากการหาทางไปต่อแล้วก็ยิงกัน แล้วก็กลับมาหาทางไปต่อจนจบเกม แต่ไม่ว่ายังไงเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกม shooting ที่ดี มันมีระบบ gunfight ที่สนุกเป็นอันดับต้นๆเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยเกมหนึ่ง มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance ทีแรกผมเห็นภาพของเกม ผมก็คิดว่านี่คือเกมจาก Source Engine แน่ๆ เพราะดูแล้ว feeling มันคือ Half-Life สอง เลย พวกลักษณะของภาพของแอนิเมชันหรือว่าแสงเงา ถ้าเกิดบอกว่าเป็น mod จาก Half-Life ผมก็เชื่อ แต่พอไปศึกษาจริง อ้าว ไม่ใช่แฮะ เขาใช้ Engine ของตัวเองเลย แต่มันเหมือนมากเลยนะ Source Engine เนี่ย คราวนี้ลองมาดูเรื่อง performance กันหน่อย เรื่องกินสเปค อันนี้ไม่ต้องน่าห่วง เพราะเกมภาพแบบนี้ปรับสุดยังไงมันก็กินไม่เยอะอยู่แล้ว แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่สิ ปัญหาอย่างแรกที่ผมเจอเลยก็คือเกมมันไม่รองรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แถมยังล็อกเฟรมที่ สามสิบ เฟรม ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแบบผม อันนี้คุณต้องไปเอา mod ใน community มาลง ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอตลอดเวลาการเปิดเกม คือเกมมันจะไม่ set up จากปุ่มคีย์บอร์ดมาให้ ตอนบังคับตัวละครครั้งแรกผมงงเลยทำไมมันเดินไม่ได้วะ พอไปเปิดเช็คดู อ๋อ มันไม่ได้เซตไว้ให้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเซตเองก็ได้ แค่ไปกด default มันก็ปรับอัตโนมัติให้เราทันที ถึงจะน่ารำคาญไปหน่อยที่ต้องมากดทุกครั้งที่เปิดเกม แต่โดยรวมแล้วนี่ก็คือเกมเก่าที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากในการเล่น ถ้าเกิดอยากจะได้ หกสิบ เฟรมก็แค่ไปหา mod มาลง สรุปแล้ว F.E.A.R ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำเรื่องราวออกมาได้น่าสนใจ และก็มี gameplay ที่ค่อนข้างสนุก ถึงเนื้อเรื่องจะงงแดกไปหน่อยก็เหอะ แต่ก็อย่างที่เขาบอกอะว่าผมจะต้องไปลองเล่นต่อในภาค สอง งั้นก็รอติดตามกันแล้วกันว่าตอนที่เล่นภาค สอง ผมจะรู้สึกดีกับเรื่องนี้ขึ้นไหม ก็ไม่แน่ ถ้าเกิดได้ไปรู้อะไรมาแล้ว ผมอาจจะชอบเกมนี้ไปเลยก็ได้ เพราะหลักๆแล้ว gameplay ในเกมนี้มันก็สนุกจริงๆ แม้มันจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม ความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ก็ทำให้คนเล่นติดหนึบกับมันได้ ถึงจะน่าเสียดายไปหน่อยที่การเล่าเรื่องมันจะออกมาแบบว่าถ้าเกิดไม่เล่นต่อก็จะไม่เข้าใจ คือจริงๆแล้วมันควรจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ทำให้อยากติดตามต่อมากกว่า ซึ่งก็พอเข้าใจนะว่าเขาตั้งใจนำเสนอมาแบบนี้ ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันว่าผมจะทำรีวิวภาค สอง ออกมาให้ชมกันตอนไหน ส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็เช่นเคยครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนก็อย่าลืมเอามาแชร์ให้ฟังกันหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้ แต่ก็อย่าเพิ่ง spoil เนื้อหาสำคัญกันแล้วกัน เอาไว้ผมเล่นภาค สอง ก่อนค่อยมาว่ากันอีกที โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน คือโอเคเลยนะ ไม่ผิดหวังกับเกมนี้เลย ทีแรกผมดูจากภาพหรือว่ากราฟิกแล้ว ผมคิดว่าเกมนี้กร่อยแน่นอน แต่พอเล่นจริง เออ สนุกแฮะ รู้ตัวอีกทีก็เล่นจนจบแล้วเพลินมาก แนะนำเลยสำหรับใครที่กลัวว่าเกมนี้มันจะหลอน เกมมันไม่ได้หลอนขนาดนั้นครับ มันเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ไอ้ที่อยากเตือนเนี่ยคือมันเป็นเกมที่ยากซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณรับได้ก็เอาเลยสนุกแน่นอน แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าภาค สอง กับภาค สาม ผมขอเว้นเอาไว้นิดหนึ่ง เล่นติดต่อกันนานๆเดี๋ยวจะเบื่อเอา ส่วนสำหรับวิดีโอตัวหน้านั้น ผมจะเอาเกมไหนมารีวิว อันนี้ก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ